ทธิ์ก็ยัง ไม่ลาออก คือที่ฝ่ายชุมนุมก็บอกว่าให้อภิสิทธิ์ยุบสภาให้อภิสิทธิ์ลาออก แต่อภิสิทธิ์บอกว่า มาจากการ ถูกต้องของในระบอบประชาธิปไตยเป็นนายกรัฐมนตรี จะยุบสภาได้ยังไงจะลาออกได้ยังไง เมื่อคุณกลุ่มมัด ต้านทานที่อยากให้ท่านยุบอยากให้ท่านลาออก เป็นคนที่ เป็น คล้ายๆกับว่ามาขัดขวางการทำงานของข้าราชการ ก็อภิสิทธิ์ก็พูดไปอย่างนี้ เป็นคนที่ ไม่หวังดีต่อประเทศชาติบ้างตามที่ผมฟังสื่อต่างๆ แต่ว่าถ้าท่าน ย้อนไป ในระบอบการปกครองของทักษิณและ ประชาชนทั้งประเทศได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วก็ทักษิณชินวัตรได้เป็นนายกรัฐมนตรี ครั้งแรก ก็ดูเหมือนจะว่า มีความตื่นตัวทั้งประเทศแล้วก็ได้รับเสียงชมมากเป็นอันดับหนึ่งของในประวัติการด้วยซ้ำไป แต่อยู่ๆมา ก็มีฝ่าย กลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจเหมือนกันกับนี่แหละ ก็ออกมาต้านทาน ออกมาอยากให้กับนายกทักษิณนี่ลาออกไม่ดีคดโกงแผ่นดิน ฉ้อราษฎร์บังหลวงอะไรที่เขาพูดไปนั่นแหละครับ ถึงกับฆ่าแกงล้มลันคันแทงกันเหมือนกัน เอา นายกทักษิณก็บอกว่าเมื่อมีการแบบนี้ อันนี้ผม